สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหาชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่เลิกบ่ลาพี่น้องเอ้ยกับอัน <laughs> เด็กๆหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยงานหยังเนาะบ่ฮู้ว่างานหยัง <coughs> งานอันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าหยังก็เฮาก็บ่ฮู้ว่านะแบบ งานพระเจ้าว่าเรื่องแนวใดนี่แหละน้องคำก็ไปยังมื้อเช้า เอาใหม่ลูกเอาใหม่
หนูมาป่าลุงหนูมาเที่ยวสวัสดีป่าลุง
น้องอันเนยกะลิดน้ำขาว ติดนะเอื้อยเอื้อบุ้มบ่ อืมพี่น้องเอ้ย งานพระเจ้าบ่ได้งานหยังเลยน้องคำไปซอยเวียกเพิ่นเมื่อเช้านี่ฮะก็มาพี่น้องเอ้ย คนในข้างเฮือนนี่แหละเนาะหลังจากที่ว่า
รถใหญ่จะมา
เขาเจ้าอยู่นาเขาเจ้าหาเขามาบ้าน
เอารถใหญ่
คนก็สิบ่หลายปานใดดอก <coughs> ถ่ายหดน้ำมาเลย อันนี้เด้ ยับเข้ามาพี่ย่านนี่เราอยากออกนอกเด้อ อ่าได้เหตุได้เหตุมันก็เด็กน้อยเขาก็ยังบอก
โอ้ย
ก็ใส่ไม่ได้ผู้ใส่เสื้องามๆแท้มือนี่ฮะ
ไปไปชิมไปเอาดอก
มีแต่ผู้ใส่เสื้องามๆแท้
ก่อนดิ พี่เราตื่นเต้นไปเอาตู้มาเปิดนะแม่
กงมันโขดได้ร้อยหลุดถีบนะร้อย อันนี้ก็มาลินน้ำหมูอีกสวัสดีปะลูกเนี่ยลูกหายไหม
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
อืม
สบายดีป่าลุง มาสิรถไถมา
อ่าน้องมนกับมาลินน้ำค่ะ
หันดีลูกเลย
มนทา
เจอ
ไปน้องคำสิไปล้างเฮ็ดกับพี่น้องเอ้ยแม่เจนไปหามา เป็นอะไรเนาะ ได้ลายอยู่บ่เลยอะไรไปเบิ่งไปซึมนำกันเลย กับสบายดีพี่น้องน้องคำมาล้างเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินแกงเฮ็ดนำกันอีกแล้วพี่น้อง เด้อพี่น้อง เฮ็ดได้บักลายพี่น้องเอ้ยแม่จื้นผมไปหามากับเอ้ยซุนี่เนาะ เฮาก็สิมาแกงสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย หอมหอมพี่น้อง หอมแบบ กลิ่นอยากออกแบบเฮ็ดจังแม่นี่นะแม่ เฮ็ดกับแป้งพี่น้องแต่ว่ากลิ่นอยากออกแบบคล้ายๆเฮ็ดไข่เนาะ หอม จี้ป่นก็ได้เด้อ ที่มาแม่น้องอันเนยกินเฮ็ดไข่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กินได้เนาะคือบ่เห็นเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ย บ่ได้พิษกรรมดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นซักยาพิษกรรมแล้ว เพิ่นฉีดยาพิษกรรมใส่ หอมๆพี่น้องเอ้ย จีป่นก็แซ่บ อันนี้เห็ดหนางัวสงสัย สงสัยจะเป็นเห็ดหนางัวพี่น้องตัวนี้ เพราะว่ามันแห้งเนาะมันออกแต่ตอนมันสุ่มมันสุ่มมันก็ออกไป เป็นสองสัตว์ก็ติดกันมาเห็ดนั่น อุ้ย เห็ดติดกัน สงกรานต์ก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ยอยู่แถวเฮือนแถวซาน บ่ได้ไปเล่นทางใด ว้าวโพดโพแท้นี่แม่ โพดโพพี่น้องเอ้ย ตีนบักใหญ่หนึ่งน่ะนี่แม่ผม เฮ็ดหยังสิยามเดือนหกแห่งสิงามเฮ็ดนะเพราะว่ายามนี้มันแล้งมัน ออกมามันก็เจ็บกระโตมัน มันแตกหือเบิด พี่น้องจ๋า ยึดกล่องให้ก็ได้ยาย โอ้ แต่พี่น้องมีแต่ดอกแหน่นๆเฮ็ดกันเนาะ มาสิแกงสู่กันกิน ป้าตีนเฮ็ดนะพี่น้อง สำคัญเด็กน้อย สำคัญน้องอาเนยเลย กาบากใหญ่ เฮ็ดยามเดือนหาพี่น้องเลย มีแต่ดอกงามๆเฮ็ดกัน
ซ้ำมันไปทางใดเบิดบ่ เราคือเต็มแล้วมันบ่เห็น
ขอโทษขออภัยเด้อ น้องคำกับสิไล่เฮ็ดกับอันนี้พี่น้องเอ้ยสิมาถอนใส่กระซ้ำตัวนี้นะมัน เฮ็ดมีแต่ดอกแหน่นๆพี่น้องเอ้ย ดอกแน่นๆพี่น้อง นี่แต่ดอกแน่นๆ <laughs> น้องคำสีเอามาแกงเพราะว่าเมื่อวานนี่กินหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่หนึ่งกินแล้วเมื่อวาน เฮ็ดธรรมชาติเนาะ ตอนนี้เอื้อยสนีเพิ่นมาล้างแล้วเองเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาล้างเองแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<coughs> ล้างแกงกิน
ล้างเฮ็ด ซอยแม่ใหญ่จื้น ล้างเฮ็ดแกงท่านผู้ชม
<laughs> แน่นนะบัว บอกกับตัวเขาว่าสิมาอยู่เขาบ่ยอมเขาก็ลดหดจนได้ เด็กน้อยลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ยเสียงเซลๆอยู่
กิ๊กกับแม่โป้เนาะกิ๊กเนาะแล้วใช่กิ๊กคนใดแม่กิ๊ก
เสียงเซลๆสวดๆอยู่พี่น้อง
แม่กิ๊ก
ละละ
แม่กิ๊ก <laughs>
<laughs>
เช็ค
อันมีงานข่างเฮือนท่านผู้ชม
แม
คนอ่ยู่คนละตรงขามกับอันเฮือนเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
อันนั้นสิเป็นเฮือนอ่าวท่านผู้ชมญาติของพ่อเด้อ
เมื่อคืนนี้เราก็ไปอยู่เนาะ คนบ่หลาย
เมื่อคืนนี้ไป ไปถามเพิ่นว่างานหยังเพิ่นว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
จัดงานหาเนื้อคู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยคันเขาเจ้าจัดได้
แม่น
เนาะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับมื้อนี้
เพิ่นว่ามื้อนี้ก็เกียมสิบสุดได้เพิ่นน่ะ
คันนั้นบ้านนั้นจัดได้บัดได้เนื้อคู่สุนี่สิจัดเด้อ
ขอทักทายพี่น้องข้างนอกเนาะสบายดีแล้วก็ขอ
เอ๊ะ
เคารพนับถือทางอำนาจการปกครองหรือเฒ่าแก่ในบ้าน
คันจัดได้นะ
สนี
หรือ
ท่านผู้
สิจัดเพิ่นว่า
รวมถึงทางครูบาอาจารย์ทุกสิ่ง
ชม ให้เพิ่นจัดได้เนาะ
ในวันนี้เรา
อ่า
เป็นลูกของพระเจ้าเฮากับ สมชื่นยินดีและฮักใส่ผ้าขาวเนาะ
แบบเพิ่นจัดงานอันหยังก็ขอบคุณ
อ่า
เพื่อ
พระเจ้า
อ่า
นั่งฮักขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอเชิญพี่น้อง
แม่น
จัดงานขอบคุณพระเจ้าเพิ่น
เปิดหนังสือของพระเจ้าเพื่อนมัสการสรรเสริญพระเจ้าฟังเนาะ
เพิ่นอันเขาอันอันนั้นเนาะ ศาสนายังก็ดีเบิดท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นก็สอนดีหั่นแหละ
บทเพลงเนาะ
แม่น
บทเพลงสรรเสริญเมื่อกี้ต้อง
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิลงไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเด็กๆเขาเฮ็ดหยังกันเนาะไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ไอคิวพี่น้องเอ้ย พอไอคิวกล้วยลูก อืมกล้วยลูกมันตื่นยุ่งได้
สวัสดีพี่น้อง
ท่านละตื่นปะ
ตื่นแต่หนึ่งเอานอนใหม่
เอาเอานอนใหม่พี่น้องเอ้ย พอเด็กๆก็ลิ้นอยู่หน้าบ้านเสียงสวดๆเนี่ย เด็กๆลิ้นกันพี่น้องเอ้ย ไอคิวก็นอนฮะก็นอนของใดในคิวกะ น้องข้าวว่าสิพาปลาลุงจังหน่อยเนาะน้องคำสิพาปลาลุงไปเบิ่งเนาะเฮือนนั่น งานที่เขาเจ้าจัดงานอะไรพี่น้องเอ้ย ปู่อีกพี่น้อง หึ เจนแล้ว โอ้งั้นลูกคนตื่น พี่น้องอะไรคลิปนี้น้องข้ามก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พักเบิ่งพักส้มต่อไปพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อปาลุงเด้อ พอไอคิวกล้วยลูกอยู่ตอนนี้จักเพิ่นสิไปทางใดแหละ เฮ้ยสงกรานต์น่ะ พ้นอันเขาเจ้าบ่ฮดจะบ่จะมาน่ะ
เขาจะโฮสต์มือเจ้า
ยังบ่ได้ฮดบ่โอ้ เขายังบ่ได้ฮดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานเขาโฮสต์อยู่สองบ่อน บ่ถือขี่รถไว
อืม ฮดสิสองบอนเพิ่นว่า <laughs> พอไอคิวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเยี่ยมลูกชายเพิ่นละกะ ปีนี้ยังบ่มีรูปคู่เนาะสงกรานต์เนาะมีรูปคู่สามคนในปีนี้ได้ อะไรพี่น้องบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อือฮึ